ความเหลื่อมล้ำทางสังคมทำให้เด็กหลายคนไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาได้ คำพูดที่ว่าเด็กทุกคนมักมีความฝันแต่ไม่กล้าแม้แต่จะฝัน เพราะต้นทุนชีวิตน้อยและขาดโอกาส แต่ไม่ใช่สำหรับที่นี่ โรงเรียนนามลวิทยาคาร ทุกคนมีความเสมอภาคทางการศึกษาและเท่าเทียมกัน สวัสดีครับ ผมเด็กชายรัชพลทิพย์ชู วันนี้พาไปรู้จักโรงเรียนนามลวิทยาคาร โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา และเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ถ้าอยากรู้แล้วไปกันเลย โรงเรียนนามลวิทยาคารก่อตั้งเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2465 ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลโคกสมบูรณ์ อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ มีนักเรียนทั้งหมด 174 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีทั้งหมด 19 ท่าน บริหารงานโดยผู้อำนวยการเสริมเทลี โรงเรียนนามลวิทยาคาร เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ที่ใช้รูปแบบและนวัตกรรม การพัฒนาคุณภาพการศึกษาสมาร์ทโมเดล เป็นโมเดลในการจัดการศึกษาและใช้หลักสูตรสถานศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โรงเรียนนามลวิทยาคาร เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ นักเรียนมีวินัยในการออม เงินออมของนักเรียนรวมทั้งหมดมีเงินออมในธนาคารมากกว่า 1 ล้านบาท อีกทั้งโรงเรียนนามลวิทยาคารส่งเสริมการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และส่งเสริมทักษะชีวิต โดยการเลี้ยงหมูป่า ปลูกมะนาว เลี้ยงปลา ปลูกผักสวนครัว และเลี้ยงไก่พันไข่เพื่อเป็นอาหารกลางวันอีกด้วย อาคารและสถานที่ของโรงเรียนนามลวิทยาคาร โรงเรียนนามลวิทยาคารมีพื้นที่จำนวน 15 ไร่ 3 งาน มีอาคารเรียนทั้งหมด 3 อาคาร ประกอบไปด้วย 1. อาคารดอกกระเจียว สอนในระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 2. อาคารดอกกระโสก สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 3. อาคารดอกสะเดา สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ห้องเรียนพิเศษได้แก่ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคณิตศาสตร์ และห้องคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนแต่ละห้องของโรงเรียนนามลวิทยาคาร มีสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการเรียนการสอน จากความมุ่งมั่นและการพัฒนาทำให้โรงเรียนของเราได้รับรางวัลมากมาย ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศ อาทิเช่น การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมระดับประเทศ ปีการศึกษา 2562 เช่น การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทยระดับประถมและมัธยม การแข่งขันสวดมนต์แปลอังกฤษระดับมัธยม การแข่งขันสมุดเล่มเล็กระดับมัธยม ตลอดระยะเวลา 99 ปี สถานศึกษาแห่งนี้ยังคงมุ่งมั่นที่จะผลิตบุคลากรที่เป็นคนดี และมีคุณภาพสู่สังคมและประเทศชาติ จากความร่วมมือของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครองชุมชน และท้องถิ่น โรงเรียนนามลวิทยาคาร คือบ้านของทุกคน เปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียม